อาคารรูปทรงโอโถงแบบรัสเซีย แต่มีหลังคาเป็นสถาปัตยกรรมพม่าที่เห็นอยู่นี้ คือศาลากลางกรุงเนปิดอว์ เมืองหลวงแห่งใหม่ของสาธารณรัฐสหภาพเมียนมา หรือประเทศพม่า ซึ่งอยู่ห่างจากนครย่างกุ้ง เมืองหลวงเก่าไปทางตอนเหนือประมาณ สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ด้วยที่ตั้งซึ่งอยู่ใจกลางประเทศ รัฐบาลพม่าจึงเริ่มวางแผนย้ายเมืองหลวงไปยังที่ราบกลางหุบเขา ขนาดกว่า สี่พันแปดร้อย ตารางกิโลเมตรนี้และลงมือก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก่อนที่จะย้ายกระทรวงต่างๆ เข้าสู่เมืองหลวงใหม่แห่งนี้ ตามฤกษ์เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เวลา หกนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที และหลังจากนั้นอีก ห้า วัน เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา จึงได้มีการเคลื่อนย้ายรถบรรทุกทหารอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อย คัน บรรทุกทหาร สิบเอ็ด กองพัน และกระทรวงอีก สิบเอ็ด กระทรวงเข้าสู่กรุงเนปิดอว์ โดยการเคลื่อนย้ายทั้งหมดเสร็จสิ้นลงในเดือนกุมภาพันธ์ปีถัดมา รัฐบาลให้เหตุผลในการย้ายเมืองหลวงอย่างเป็นทางการว่า นครย่างกุ้งนั้นแออัดเกินกว่าจะปรับผังเมืองหรือสร้างสิ่งปลูกสร้างใหม่ๆเพิ่มได้แล้ว อย่างไรก็ตาม หลายฝ่ายกลับมองว่ารัฐบาลพม่ากลัวการโจมตีจากต่างประเทศ จึงต้องย้ายเมืองหลวงแห่งใหม่มาอยู่ตรงกลางหุบเขา ซึ่งจะสามารถสร้างฐานปฏิบัติการทางทหารในภูเขาได้ บางก็ว่าพลเอกอาวุโสตานช่วย ต้องการฝากผลงานทางประวัติศาสตร์ เช่นเดียวกับพระมหากษัตริย์พระองค์อื่นๆของพม่าในอดีต ที่มักจะย้ายเมืองหลวงจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง ปัจจุบัน เมืองหลวงแห่งนี้มีประชากรทั้งสิ้นกว่า เก้าแสน คน มีการจัดผังเมืองโดยแบ่งเป็นเขตที่ทำการของรัฐบาล ซึ่งประกอบด้วยรัฐสภา ทำเนียบประธานาธิบดี และศาลากลาง เขตของกระทรวงต่างๆ เขตที่อยู่อาศัย ซึ่งประกอบด้วยอพาร์ตเมนต์ของข้าราชการ ที่เป็นอาคารขนาด สี่ ช่วงตึก จำแนกกระทรวงที่ข้าราชการแต่ละคนทำงานอยู่ ด้วยสีของหลังคา และแมนชั่นของเจ้าหน้าที่ระดับสูง นอกจากนี้ยังมีสนามกีฬาขนาดใหญ่ พิพิธภัณฑ์ สวนสัตว์ สวนสาธารณะ โรงแรม และที่ขาดไม่ได้ก็คือเจดีย์อุปตสานติ ที่ถอดแบบมาจากเจดีย์ชเวดากองที่เมืองย่างกุ้ง ข้อเสียเพียงประการเดียวของเมืองหลวงแห่งนี้ ก็คือยังไม่มีโรงเรียนและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ข้าราชการหลายคนจึงต้องแยกจากครอบครัวที่ยังคงต้องใช้ชีวิตในเมืองอื่นๆ ที่มีสาธารณูปโภคพร้อมกว่า เช่นที่เมืองย่างกุ้ง ซึ่งพวกเขาต้องใช้เวลานั่งรถนานถึง แปดถึงสิบ ชั่วโมง เพื่อเดินทางกลับไปหาครอบครัว